คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวถามเนี่ยครูคมขาหนูควรห่างจากสามีไหมคะนะครับเพราะสามีก็มีมือที่3นะครับเราเงียบแล้วแต่มือที่3ให้สามีโทรมาด่าแฟนมีมือที่3มันขึ้นอยู่กับ2สาเหตุ1คุณต้องชัดเจนก่อนว่าคุณจะไปต่อไหมหรือคุณไม่อยากไปต่อแล้วถ้าคุณไม่อยากไปต่อแล้วคุณเลิกคุณตัดจบคุณบล็อกคุณอะไรก็ตามแต่เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เลยครับแต่ถ้าคุณต้องการไปต่อคุณจะต้องเหมือนกับเสี้ยมเขาควายให้ชนกันนะ คุณจะต้องไม่อยู่ในสมการของการลงไปทะเลาะแต่วิธีการคือคุณต้องสร้างเหตุปัจจัยอะไรบางอย่างให้เขาทั้งสองคนไฟกันเองครับ นี่คือแนวทางการแก้ปัญหามือที่3ที่ดีที่สุดนะครับครูคมสอนลูกศิษย์มามากกว่า 3,000 เคสนะในการจัดการปัญหามือที่3คุณไม่ควรลองไปสู้รบปรบมือกับแฟนของคุณเองไม่ต้องไปเถียงไม่ต้องไปด่าไม่ต้องตามไปถึงโรงแรมไม่ต้องติด GPS ไม่ต้องอะไรกับมันทั้งสิ้นครับหน้าที่คุณไม่ใช่หน้าที่ลงไปต่อสู้หน้าที่ของคุณคือการขีดเส้นให้สองคนนี้เขาไฟกันเองหนึ่งสมมุตินะวันนี้ เราถามว่าเนี่ยหนูจะเงียบดีหรือเปล่าคุณเงียบกับไม่เงียบไม่ต่างกันเพราะมันไม่สนใจคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการตอนนี้นะ ถ้าเขาถามเขาคุยคุณก็คุยแต่ต้องใช้สั่งรักในการสนทนาหนึ่งเลี่ยงการทะเลาะ สอง คุณต้องกลับมาปรับลุกด่วน เรื่องที่สามจงหากิจกรรมบางอย่างในการทำร่วมกันยกตัวอย่างเช่นไปส่งลูกที่โรงเรียน แล้วถ่ายภาพครอบครัวลงไปในโซเชียลมีเดีย ภาพนี้มันดูไม่จงใจครับแต่มันดูเหมือนกับว่าครอบครัวอบอุ่นพอมือที่สามเห็นเนี่ยมือที่สามจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะกลับไปอยู่กับเมียหลวงหรือเปล่ามือที่สามจะตกอยู่ในห้วงวังวนของความรู้สึกลบๆแย่ๆครับ พอนานๆเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้ามือที่สามจะเริ่มท้าเลิกแฟนคุณครับ จะเริ่มทะเลาะกับแฟนคุณครับ จะเริ่มมีปัญหากับแฟนคุณหนักมากขึ้นครับ นะครับเรื่องนี้ไปทบทวนอยู่ในคอร์สกำจัดมือที่3คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ